กายของเราที่ตึงเครียดจนน้ำย่อยออกมันก็จะสงบแล้วก็โปร่งเบา นะ อย่างนั้นเป็นเทคนิควิธีการปฏิบัติ บางทีเนี่ยไอ้คนเราที่อยู่ที่กายเนื้อที่ยังปฏิบัติไม่เข้าสู่ส่วนในที่อยู่ส่วนนอกเนี่ย ร่างกายของเรานะมันก็มีอาการปวดหัวเป็นธรรมดา พอนั่งนานๆมันก็ปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดอะไรที่เป็นธรรมดามันเป็นเวทนานอก นะเป็นทุกข์ที่อยู่ภายนอกทุกข์ที่อยู่เกี่ยวกับโลกของกายมนุษย์กายหยาบความคิดก็คิดในเรื่องราคะโทสะโมหะสกปรกวุ่นวาย นะมันน่ารำคาญ นะความปวดเมื่อยก็บังคับ แต่คนที่ฝึกไปวันสองวันสามวันแล้วมันเริ่มถ้าผ่านจากลมหยาบเข้าสู่ลมละเอียดแล้วถ้าประคองอารมณ์ได้ให้อยู่ในความละเอียดกำหนดไปเรื่อยๆความคมชัดมันเกิดขึ้น นะในการดูลมนะปุ๊บพอเข้าที่ถ้าเราประคองอารมณ์ดีๆเนี่ยถึงเราจะเปลี่ยนอิริยาบถนะ นะเรารักษาอารมณ์ให้มัน ในอิริยาบถต่างๆในการเคลื่อนไหวอะไรเนี้ย พอเรากลับเข้ามานั่งใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าที่ได้อย่างรวดเร็วเลยนี่คือการรู้จักประคองรักษาอารมณ์ แต่ถ้าเราไม่ประคองรักษาอารมณ์เนี่ยถึงเราจะเข้าเข้าสู่ส่วนในแล้วเนี่ยเราออกมาปุ๊บเราก็มาพุ่งมาภายนอกมาอยู่กับคอมพิวเตอร์มากินอาหารหยาบไปเที่ยวดูโน่นดูนี่ นะทำตามอารมณ์ภายนอกอีกอย่างเก่า พอเรามาปฏิบัติใหม่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่มาปวดมาเมื่อยมาฟุ้งมาซ่านมาอะไรกว่าจะเข้าที่ได้ใช้เวลานานแต่เนื่องจากตัวเองเคยทำมาแล้วรู้ช่องทางแล้วก็มันก็อาจจะเร็วกว่าคนที่เราไม่เคยทำ หน่อยหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารู้จักประคองรักษาอารมณ์เหมือนหาทรัพย์มาได้เนี่ย รู้จักในการประคองรักษาใช้จ่ายตามที่จำเป็นเนี่ยเดี๋ยวทรัพย์เราก็พอกพูนมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราได้ทรัพย์มาเนี่ยเราใช้ลุยฉุยแฉกไปเล่นการพนันกินเหล้าเมายาหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยเราก็ต้องเริ่มมาหาทรัพย์ใหม่อีก ถึงเราจะรู้จักช่องทางในการมีวิชาในการ นะหาทรัพย์ก็ตามเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วแต่ว่ามันเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันมีวิชาอยู่แล้วมันก็ง่ายหน่อยแต่คนไม่มีวิชาทำไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องนี้แล้วเราก็จะมาทำ มันก็ต้องศึกษาวิชาให้เป็นซะก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้นการรักษาอารมณ์เนี่ยก็คือการเรียกว่าพอเราทำแล้วเราหาทรัพย์มาได้เนี่ย เราก็ต้องรู้จักการใช้ทรัพย์ในการ ดำเนินชีวิตอยู่รู้จักการกินการใช้การเก็บหอมการ ประคับประคองตัวเองเพื่อให้ทรัพย์นั้นมันเพิ่มขึ้นใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็นจริงๆก็เรียก หัวใจเศรษฐีก็อุอากาสะถึงพร้อมด้วยความหมั่นถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่หามาได้ หมั่นหาทรัพย์มารักษาทรัพย์ที่หามาได้ คบเพื่อนที่ดี นะแล้วประพฤติตนตามสมควรกับทรัพย์ที่มีอยู่นั้น นะไม่ฟุ่มเฟือยรู้จักมัธยัสถ์เดี๋ยวทรัพย์มันก็เพิ่มขึ้นเป็นพละกำลังทำให้เราทำงานใหญ่ได้ ทำให้เรามีทรัพย์มากขึ้นที่จะก่อ ผลประโยชน์ในการสร้างเนื้อสร้างตัว การฝึกสติสมาธิในช่วงแรกๆเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยฝึกดูลมหายใจเนี่ยเราก็ต้องรู้จักประคองรักษา ตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเผลอหลับช่างมัน แต่ถ้าสติ เราดีๆเนี่ย จิตมันเด่นชัดปุ๊บนะหลับเราก็รู้ว่ามันหลับ นะถึงเราจะดูลมอะแต่สติจิตมันตื่นมันเห็นลมหายใจเข้าออกเองโดยธรรมชาติ พอมันตื่นขึ้นมารับรู้ภายนอกเนี่ยเราก็ คล้ายๆว่า เราก็ว่ากันให้ทันปัจจุบัน ถ้าเรามีความจำเป็นต้องทำงานภายนอกเนี่ยเราก็เอาสติ อยู่กับการงานของเราพอเราเลิกหมดภาระจากการงานปุ๊บเราก็ดึงเข้าสู่ลมเลย แต่แนะนำว่าถ้าถ้าจะให้ได้ผลเร็วก็คือว่าต้องเราต้องละละเรื่องภายนอกออกให้หมดก่อนก็เรียกว่าเป็นสัปปายะ เป็นสภาพการพูดคุยกันธรรมะ สถานที่ที่เหมาะสมไม่ทำให้เราถ้าเราอยู่กับบ้านเนี่ยภาระอะไรมันมากรับผิดชอบเนี่ยแล้วเครื่องอำนวยความสะดวกมาก นะถ้าเราออกจากไอ้สิ่งคล้ายๆว่าภาระของเราเนี่ยมาอยู่ที่เรียกว่าเรารับผิดชอบเฉพาะตัวเองไม่รับผิดชอบภายนอกเนี่ยมันก็จะทำให้การปฏิบัติที่เนี่ย มันสะดวกง่ายหน่อยนึง อาจจะหาสถานที่ที่เหมาะสมอาจจะหาป่าถ้าเรารู้จักข้อปฏิบัติธรรมะ อาจจะหาเพื่อนสักคนสองคน นะหรือไม่มีเพื่อนถ้าเราแต่งแล้วเราก็ไปตัวผู้เดียวเข้าไปอยู่ในป่าปฏิบัติดูที่ป่าที่มันปลอดภัย ปราศจากเสือ ปราศจากอะไรที่ว่ามันเป็นอันตรายเนี่ยแล้วก็เข้าไปหาที่สงบปฏิบัติ